สวัสดีปีใหม่นะคะ 2568 ขออวยพรให้กับทุกทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่านเลยนะคะ ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็ได้กางเกงสวยๆมานำเสนอแล้วนะคะ เป็นคลิปแรกของปีก็ต้องนำอะไรที่มันสวยๆดูดีใส่ง่ายๆสบายๆมานำเสนอแบบนี้แล้วค่ะ กางเกงรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นกางเกงขา3ส่วนใส่สบายในวันชิลๆในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าคุณจะใส่ออกไปเที่ยวไป ทานข้าวกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ มาค่ะ มาดูคุณสมบัติของกางเกงรุ่นนี้กันก่อนนะคะ กางเกงรุ่นนี้ต้องบอกว่าเรามี2ผ้ามานำเสนอนะคะ แบบแรกก็คือเป็นผ้าคอตตอนอย่างที่เห็นในรูปนะคะ เป็นผ้าคอตตอนลายทาง ผ้าคอตตอนเนี่ยคุณสมบัติก็ รู้ๆกันอยู่ว่าใส่สบายโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็ยับยากรีดง่าย ส่วนอันที่2เป็นผ้าใหม่เลยค่ะ ที่เอามา นั่นก็คือผ้ารุ่นนี้เขาเรียกว่าผ้าแจ็คการ์ดค่ะคุณ ผ้าแจ็คการ์ดเนี่ยนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือเอาลักษณะก่อนลักษณะของเขาก็คือ มันจะมีลายในตัวค่ะคุณ มีลายในตัว แล้วเขาใช้เทคนิคในการทอโดยการใช้เส้นด้ายเนี่ยทำให้เกิดลวดลาย ซึ่งเวลาทอออกมาผ้ารุ่นนี้ก็จะดูแบบดูแพงดูหรูหราแบรนด์ดังๆเนี่ยอย่างเช่นชาแนลหรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะนำผ้าแบบนี้ไปตัดเพราะว่าเวลาที่เป็นชุดสำเร็จรูปแล้วมันดูหรูหรามากคุณ แล้วคุณสมบัติของผ้ารุ่นนี้ก็คือมันมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ผ้าเนื้อนุ่มมากนี่เห็นไหมคะ แต่ดูไม่บางใส่แล้วดูแพงดูหรูมากๆนะคะสำหรับเราเราก็เอามาตัดเป็นกางเกงสวยๆแบบนี้นะคะ โรงงานเนี่ยเขาบอกว่ากางเกงอันเนี้ยเขาจะเรียกกันว่าผ้าชาแนลผ้าชาแนลเพราะว่าแบรนด์ดังๆเนี่ยเอาไปตัดนะคะ เอาไปตัดเป็นชุดเป็นเดรสหรือว่าเป็นสูทอย่างเงี้ยคือมันจะหรูหรามาก มาดูลักษณะการตัดเย็บกันค่ะ เป็นกางเกง3ส่วน มีกระเป๋าเท่ๆเก๋ๆให้2ข้างเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีใครที่อยากจะใส่เข็มขัดนี่ก็ได้เลยนะคะ เท่มาก มีซิปให้ด้านหน้านี้แล้วก็มีกระดุมส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นเอวยืดคุณนี่คุณดูผ้าก่อนผ้ามันเห็นไหมคะมันมีน้ำหนักทิ้งตัวมากๆความยาวของกางเกงก่อนนะคะ ความยาวอยู่ที่ 28 นิ้ว ส่วนความยืดของเอวนะคะ ยืดตั้งแต่ใครที่ใส่เอว28 ใส่ได้ หรือว่าไปจนถึงเอว40 ใส่ได้ ส่วนสะโพกนี่อยู่ที่ประมาณ 46 หรือว่าถึง 47 นิ้วเลยคุณ ใส่สบายๆได้ทุกไซส์เลย คนที่ตัวเล็กเอาไปใส่มันก็ดูไม่พอง คนที่ตัวใหญ่เอาไปใส่ ก็ดูไม่พอง อีก เพราะว่ามันเป็นผ้าที่มีน้ำหนักอย่างที่บอกนะคะ เป็นความยาวที่กำลังดีแล้วก็ความกว้างกำลังดีใส่สบาย ไม่อึดอัดไม่ร้างเห็นไหมคะนี่เท่แม่ค้าชอบตรงที่มันมีกระเป๋าค่ะคุณอะไรก็ตามมีกระเป๋าคือมันจะเท่นะคะ ทีนี้นอกจากสีเรามีสีอะไรมาบ้างนะคะเริ่มจากสีในหุ่น สีในหุ่นตัวนี้ออกจะเป็นสีน้ำตาลแดงคล้ายๆเม็ดมะขาม ตัวนี้ก็สวยเท่ใส่กับเสื้อผ้ามันก็จะโดดเด่นมากๆนะคะ สวยเหมือนกันสีนี้ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะ สีในมือแม่ค้าก็คือสีโทนครีมนี่สีโทนครีมเขาก็จะมีลงมีลายในตัวเขาเห็นไหมคะ สีครีมนี่เขาสวย soft ๆใส่แล้วสุภาพอ่อนหวาน หรือว่าสีในที่แม่ค้าใส่นี่จะออกเป็นเทาเทาอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็ดีใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะเหมือนกันนะสีตัวนี้ก็สวย หรือว่าจะเป็นโทนดำดำก็ไม่ดำสนิทนะคะคุณเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผ้ารุ่นนี้มันมีลายในตัวเห็นไหมคะสีดำก็ดูดำแบบดูเงาเงาอ่ะดูสวยดูแพง หรือว่ามาตรงนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าคอตตอนเนี่ยลายทางเนี่ยก็เวลาที่คุณใส่เนี่ยใส่แล้วมันก็ดูสูงดูเพรียวดูพลางหุ่นได้นะคะมีโทนออกโทนชมพูแบบนี้นะคะโทนแดงโทนชมพูอันนี้มี1ตัวนี่ก็สวยค่ะคุณเท่ใส่แล้วเท่ลายทางต้องบอกแบบนั้นหรือว่าจะเป็นโทนเทาแบบนี้นี่อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้เป็นลายทางโทนเทาใส่แล้วก็ดูสูงเพรียวอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าทำภาพนี้ภาพสไลด์ให้กับคุณได้ดูว่ามีลายอะไรบ้างนะคะส่วนราคารุ่นนี้นะคะก็เบาๆต่อให้จะผ้าจะดูหรูดูแพงไงเราก็ยังขายราคาของเราอยู่นะคะไม่ได้ขายแบบแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกอะไรแบบนั้นราคาอยู่ที่550ถ้าใครเก็บไปทาง590ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆรีบๆทักมานะคะเดี๋ยวของจะหมดโอเคเดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้นะคะไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ